กำลังเดินทางนะครับ ไป แช่น้ำแร่ร้อนจากธรรมชาตินะครับ โอ้โหสองข้างทางนะครับ หิมะตกปกคลุมนะครับ อุณหภูมิติดลบอย่างแน่นอนนะครับ สนุกมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวพบกันที่น้ำแร่นะครับ
นี่ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแพมนะครับ นะต้องบอกว่าโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรม5 ดาวนะครับนะค่ำคืนนี้เราจะพักที่นี่เลยนะครับนะอาบแบบ เดี๋ยวนี้ผมเตรียมตัวนะครับมาอาบน้ำแร่ที่นี่
รายงานสดตอนนี้ดูจากโทรศัพท์นะครับในโทรศัพท์บอกว่าตอนนี้อุณหภูมิปัจจุบันครับ
ครับผม ครับ
อุณหภูมินอกน้ำครับ8 องศาเซลเซียสนะครับ8
8 องศา
องศาเซลเซียสแต่อุณหภูมิในน้ำ40 องศาเซลเซียส
ว้าว
ร้อนกว่าร่างกายเรานิดนึง
เฮ้ย
นะครับปลอดภัยไม่สุกแน่นอนใครกลัวสุกไม่สุกแน่นอนที่นี่คือไฮไลท์ สักครั้งสักครั้งครับอย่างน้อยก็จุ่มลงไปครับผมการันตีว่าไม่สุกครับ
สักครั้งสักครั้ง ไม่สุกแน่นอน วันนี้เตรียมชุดมาละ
เตรียมมาแล้วครับเตรียมมาแล้ว
ว้าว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 
เดี๋ยวเรา ทานอาหารเสร็จเราจะมาแช่น้ำแร่ค่ะ
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับเดี๋ยวคุณต้นอย่าลืมเอาไข่ไปลองต้มดูนะครับว่าสุกไหม
ไข่อะไร
ไข่ไก่ครับไข่ไก่ไข่ไก่ครับ
อ๋อ ผมกลัวไข่สุกมากเลยอ๋อ
ไข่ไก่ครับไข่ไก่ถ้าไข่ไก่ไม่สุกแสดงว่าไม่สุกครับ
โอเคโอเค มาจากภูเขาด้านล่างนะฮะ นี่ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ ทานข้าวอยู่ครับนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็มาเล่นน้ำแร่นะครับ เป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะครับ จากภูเขานะฮะนี่คือจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ของ ข้างบนเป็นน้ำพุนะครับ น้ำแร่ส่วนด้านล่างก็สวยไหมสวยไหม โอ้โห สุดยอดจริงๆครับนะนี่คือ นะ บรรยากาศสดๆนะครับ ผมเก็บภาพมาแบ่งปันเพื่อนๆครับว่า น้ำแร่บ่อนี้ใหญ่มากๆหลังจากนะฮะเราอาบน้ำแร่เสร็จนะครับ ก็จะมาอาบน้ำตรงนี้ต่อครับนะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับตอนนี้อาบน้ำแร่นะครับ โอ้เย็น บนนี่คือ เป็นบ่อน้ำแร่ธรรมชาตินะครับ โอ้โห อากาศอุ่นๆนะครับ นะ จะมีตั้งแต่ด้านล่างครับผมนะ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนแล้วก็ด้านบนนะครับ นะข้างบนจะร้อนนะครับจะร้อนมากนะเพราะว่าเป็นน้ำแร่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเที่ยวกันเยอะนะครับเห็นไหม โอ้โห
พี่ตมพี่ตมฟาร์มเราอยู่ฟาร์มเทอร์มินอลแอนด์สปานะคะ
สปาจากธรรมชาตินะครับ
จากอะไรนะน้ำแร่จากเมื่อกี้เมื่อวานเราไปอะไรมานะ
แร่ธาตุนี้นะครับ ก็สะสมมานานหลายพันปีตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเรานะ
พุร้อนนะครับ เป็นน้ำแร่นะครับ แล้วก็ไหลลงมาเป็นทอดๆนะครับนะครับ ตอนนี้อุ่นๆนะครับ ร้อนๆนะฮะ โอ้โห ดูสิครับ <laughs> เออ เออ ครับผมตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ มาเล่นกันนะครับเนาะอาบน้ำแร่กันนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับก็คือประมาณ 15 นาทีนะครับผมก็ขึ้นละไปล้างตัวแล้วก็อาบน้ำนะครับ เพราะว่าอากาศข้างนอกนะครับต้องบอกว่าอุณหภูมิประมาณตอนนี้น่าจะประมาณสัก4 องศานะครับนะ เย็นมากๆครับนะ โอ้โห ลมเริ่มมาแล้ว
อุ่นนะนี่
น้ำแร่
โอ้แต่ตรงนี้ลึกมาก
ครับ
2 องศา2 องศา
คุณหมอครับ